ได้ยินป่ะ ได้ยินป่ะ เสียงกลอง ในระหว่างที่รอแล้วก็กวาดใบไม้ก่อนเนาะระหว่างที่รอ ตักบาตรเนาะ กวาดใบไม้ก่อนเนาะ เอาหลานน้อยไปใส่บาตรด้วยเนาะ คนหรือหมาอันนี้
เป็นทนาย ผู้ใดล่ะ ผู้ชายเหรอ ว่า ไม่หยังเลย นม เบิ่งว่ามันไม่ออกเว้ย บ่ออกดิเดี๋ยวนี้
อืม ได้อะไรมาโรบินสันได้อะไร ของทุกอย่างน่าซื้อน่าใช้ส่วนมากก็เป็นแบรนด์เนมที่ดีอ่ะ คือยี่ห้อเขาดียี่ห้อเขานะ ไป เรามาเรากินแล้วเรากินกับข้าว45 บาทแล้วเราก็จะไปกินไอติม เนาะซื้อไอติมเนาะ ซื้อไอติม ยุคประหยัดจ้ะ ส่วนมาก Nokeang ไม่ค่อยซื้อของในห้างนะ Nokeang จะอุดหนุนพ่อค้าแม่ค้าตามร้านต่างๆเพราะว่าถือว่าเป็นการกระจายรายได้กัน ไป ส่วนมากจะซื้อของที่จำเป็นที่แบบเราต้องใช้แล้วต้องมียี่ห้ออะไรเงี้ย ตัวนั้นน่ารักน่ารักไหมฉาย <laughs> น่ารัก <laughs> เอากลับบ้านไป ฮะ ของพวกนี้พวกชานมพวกอะไรโดนัทเนี่ยลูกไม่กินนะ ไม่กินเลย ไอศครีมใช้หยิบไอศครีมที่ถูกที่สุด <laughs> Det är så billigt. Ikke 10 kroner en gang på begge to. Skikkelig billig. Det er 19 baht. Nei, 18 baht.
Offenbach. Den var god, den var god.
18 baht, det er cirka 6, 5 kroner. 5 kroner for to stykker. Skål!
Skål.
Skål!
Den var god, jeg.
<laughs> ไป อยู่ไหน
Jeg vet ikke.
<laughs> เอามาจิ้มฟันออก ตอนนี้เรามาอยู่ สุดเขตแดนสยาม ก็คือ มุกดาหารจ้ะ จากโรบินสันเรามาต่อที่มุกดาหาร มา ไม่รู้ว่าก็จะยังมีขายหรือเปล่านะ ตลาดอินโดจีนค่ำแล้ว เพราะว่าตรงนี้มีที่ไหว้ เจ้าแม่สองนางสถิตนะจ๊ะเขาทำมาใหม่ เมื่อก่อนไม่ได้สวยงามแบบนี้นะจ๊ะที่ไหว้ เจ้าแม่สองนางสถิต ถ้าใครยังไม่เคยไหว้ก็มาไหว้นะจ๊ะ ประวัติท่านโอ้โห ยาวนานแล้วก็อยู่คู่กับคนจังหวัดมุกดาหารมาตั้งนาน เมื่อก่อนตรงนี้จะเป็นที่สแตมป์ผ่านแดนไปประเทศลาว แต่ตอนนี้เขาย้ายแล้วจ้ะเขาย้ายไปอยู่ตรงสะพานแล้วจ้ะ เดี๋ยววันหลัง Nokeang จะพาไป ดูที่สะพาน แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเลยที่ เมืองมุกดาหารยังมีอยู่ก็คือนี่จ้ารถสามล้อสามล้อเครื่องที่ยังเอาไว้ เขาเรียกอะไรนะไอ้นั่นนักท่องเที่ยวแล้วก็คนที่สัญจรไปมา ที่มุกดาหาร บ้าน Nokeang เรียก รถสามล้อจ้ะ แล้วถ้าที่อื่นเขาอาจจะเรียกตุ๊กตุ๊ก บ้าน Nokeang เรียกสามล้อเครื่อง ถ้าจะเรียกก็เรียกสามล้อเมื่อก่อนเยอะแต่เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยจะมีแล้วแล้ว มีน้อยอ่ะไม่มีน้อย อ๋อดูแมวขึ้นไปนอน มาดูเมื่อก่อนยัง ไม่เยอะขนาดนี้ร้านรวงอ่ะแต่เดี๋ยวนี้ เขาให้ขึ้นมาตั้งไว้ ข้างบนแล้วข้างล่างไม่รู้มีหรือเปล่านะข้างล่างตรงที่เขาทำอ่ะถ้าวันเสาร์อาทิตย์คนจะเยอะตอนนี้ก็ประมาณ4 โมงกว่าจะ5 โมงแล้วก็ ร้านก็มีปิดไปบ้างแล้วแหละ แต่ถ้าเสาร์อาทิตย์นะคนจะเยอะกว่านี้ เพราะว่าเมืองนักท่องเที่ยวมุกดาหารนะตลาดอินโดจีนใครมาแล้วไม่ถึงตลาดอินโดจีนนะ ถือว่ายังมาไม่ถึงและต้นโพต้นนี้ก็คู่บ้านคู่เมืองของเมืองมุกดาหารส่วนมากก็เซียนพระนั่นแหละจะมานั่งดูพระกันตรงนี้เนาะ โอ้ คือเขาเจริญไปมาก3 ปีที่ไม่ได้มาเขาปรับเปลี่ยน อ๋อเขาให้แม่ค้าแม่ขายขึ้นมาอยู่ข้างบนตรงนี้เพราะว่าตรงนู้นเขาน่าจะทำเป็น บันได เอาไว้ดูแม่น้ำโขง มันเสร็จแล้วคงจะสวยน่าดู ไม่มีคนเลย ไม่มีคนเลยแล้วร้านรวงอุ้ยเมื่อก่อนไม่ใช่อย่างนี้เนี่ย เมื่อก่อนเป็นร้านขายกางเกงในตรงเนี้ยขายนาฬิกา วันนี้ว่าจะมาซื้อกางเกงในหายไปหมดแล้ว <laughs> เป็นอเมซอนและ คาเฟ่เมซอนดีเหมือนกันเวลาแบบ อย่างพ่อใหญ่ Nokeang ฝรั่งมาบางทีเขาไม่อยากเดินกับเรามันร้อนเขาก็ได้มานั่งกินกาแฟเนาะ ของก็ มีทุกอย่างจ้ะ มีทุกอย่างจริงๆนะ มีทุกอย่างจริงๆแล้วก็ของถูก เพราะว่าอาจจะไม่ใช่ของแท้แต่ก็เป็นของถือว่าของใช้ดีอ่ะบางอย่างนะ ไม่จำเป็นต้องเป็นของแท้ก็ได้แต่ถ้ามันใช้ดีอ่ะ มันก็โอเคอ่ะ อย่างกระเป๋าอะไรเงี้ยนี่กระเป๋าเนี่ยไม่อยากได้เนี่ยน่ารักจังเลยเนี่ย เนี่ยกระเป๋านกฮูกเนี่ย น่ารักเนี่ย แมวที่บ้านก็ยังมีอยู่ ใส่ผ้าปิดจมูกลูกใช้ เอาไม้จิ้มฟันออกผ้าปิดจมูกอู้แมวสีขาวน่ารักจัง
ใช่ไหม
ใส่ผ้าปิดจมูก แต่ยิ้มนั่นไงเพื่อนที่เป็นคน ประเทศไอ้นั้นน่ะเขาใส่ เอากวักจ้ากวักกวักนี่ก็ซื้อจากท่าด่านนี่แหละจ้ะ ส่วนมากก็เป็นคนยวน คนยวนเขาขาย น่ารักจัง สีขาวอันไหนสวย น่ารักจัง <laughs> มาเตะตากับแมวกวักนี่แหละ
ใส่ถาดกว่าแต่ถ้าแบบอยู่หน้าบ้านใช้
ของมงคลของจีน เยอะ เยอะมาก เมื่อก่อนจะเป็นหมูยอหมูยอแม่นินเนี่ย เดี๋ยวนี้หมูยอหายไปไหนแล้วก็ไม่รู้ หรือเรามาค่ำแล้วมันไม่ใช่วัน จ้านี่เขาขยับอันนี้ขึ้นมานี่หมดเลย มันไม่ใช่วันท่องเที่ยวด้วย แต่ของหลายๆอย่างนะบอกไว้เลยว่าถูกกว่าที่อื่น หม้อแหกแตกกระโปะหม้อไหอะไรเงี้ย เครื่องประดับ เครื่องประดับอะไรหลายๆอย่างอุ้ยนี่สวยเนี่ย กางเกงเนี่ยเห็นไหม ก็สวยน่ารักดีเนี่ย อุ้ยแม่ล่วง เนี่ยโอ้ยผ้าถุงก็สวยเนี่ย มากผ้าไหม ผ้าฝ้ายผ้าทอมือทุกอย่าง คือของแท้นะจ๊ะแล้วก็สวยมากเลยนู่นน่ะ ข้างในหุ่นนะสวยๆนั่นน่ะ นั่นน่ะ เนี่ย
ดิ้นขาว
น่ะ ให้แม่ดูไปเรื่อยๆก่อน ข้างในมีผ้าไหม มีไหมแท้กับไหมเทียมราคาก็จะแตกต่างกันไป ฮะอุ้ยอันนี้สวยฉายเนี่ยกระโปรงเนี่ย เนี่ยน่ะกระโปรงอะสวย เคยซื้อไปไม่ผิดหวัง Nokeang มา Nokeang ก็ซื้อทุกปีนะไม่ผิดหวัง โอ้ยสวยมากเลยเนี่ย ตัวเนี้ยแล้วพวกขนมนะของฝากนะเยอะมาก ขนมของฝากเยอะมาก กระเพาะปลาหรือเปล่านั่นนะห้อยอยู่อ่ะ ขนมของฝากของขบเคี้ยวเยอะมาก เยอะมาก คนไม่มีจะวันจันทร์ เอาเราเอาแมวไปสักตัวไหม ชุดน้ำชาก็น่ารักเนี่ย เคยซื้อไปให้คุณย่าน่ารักเชียว แต่ว่าต้องเก็บไว้ดีๆ ชุดไฟก็น่ารักชุดธูปชุดเทียนก็น่ารักเนี่ย ฮะ อุ้ยช้างก็น่ารักเนี่ย เป็นของฝากได้ เราซื้อไปอะไรไปให้คุณปู่คุณย่านะอุ้ยพระพิฆเนศน่ารักเชียว น่ะ กวนพ่อกวนอู โอ้แมวน่ารักเชียว อันนี้เป็นน้ำตก ชุดชาชุดน้ำชา พ่อแม่กวนอิม แปะยิ้ม แล้วก็มีอุ้ยผ้าห่มนะวันนี้เรามาซื้อผ้าห่มตั้งใจเลยแหละ ตั้งใจมาซื้อผ้าห่ม ถามนี่นะผ้าห่มเท่าไหร่ ฝั่งนี้โอ้โหหนูผ้าถุงอะไรเครื่องประดับเยอะมากมุกดาหารน่ามาเที่ยวน่าอยู่ด้วย หม้อนี้หม้อก็ถูกจ้ะ หม้อก็ถูก หม้ออยู่เมืองมุกดาหารน่ะถูกกะละมังก็ถูก ใช้ไปเหอะครกก็ถูก นี่แต่ของถูกๆมาจะมาอุดหนุนคนมุกดาหาร เสื้อก็ถูก เสื้อก็ถูกส่วนมาก เกือบทุกร้านก็ขายเหมือนกันละจ้ะ เดินไปก็เท่านั้นแหละ แต่เราเดินไปดู ราคาก็เท่ากันทุกร้านนั่นแหละ
ไม่มีป้าย
ไม่มีร้านไหนถูกกว่าร้านไหนหรอก ราคาก็พอๆกันนั่นแหละ แต่เราก็เดินดูของไปเรื่อยๆ ความสุขของคนชอบดู ดูของ ดูนู่นดูนี่ แต่มีผ้าเช็ดตัวมาใหม่ ลายมาใหม่ โอ้เนี่ยหม้อน่ะ เก้าอี้ หม้อซึ้ง มันไม่ได้ไกลมากลูก นู่นน่ะ690นะผ้าห่มนู่นน่ะ ใหญ่เกินก็ซักไม่ไหว ใหญ่เกินก็ซักไม่ไหวเนาะ แล้วก็เครื่อง อุ้ยเบญจรงค์อะไรก็เยอะ สวย มีแต่สวยๆทั้งนั้นเลย ปิ่นโต หม้อ ใส่แมสลูก แล้วตะกร้านู่นน่ะที่ใช้ดีดีนู่นน่ะ เนี่ยงั้นตัวเองก็นั่งรอแม่ตรงนี้เด้อ เดี๋ยวแม่ไป นั่งรอตรงนี้แหละ ไหนมีตรงที่นั่งรอไหมล่ะ แม่จะไปดูกางเกงในซะหน่อย ไม่รู้มีไหมร้านนี้ <laughs> ดูพุทรา ขนม กล้วยนะอร่อยที่สุดกล้วยน่ะ ปลาหมึกก็มีจ้ะของฝาก ปลาแห้งปลาอะไรก็มี
อันละ350 ครึ่งกิโล
มันค่ำแล้วมาค่ำแล้วร้านรวงเขาปิดหมดละ ตอนกลางวันนะน่าจะเปิดทุกร้านอยู่ ฮะ โอ้โหขนมเยอะแยะเลย3 อย่างร้อยเลย ที่สุดก็คือกล้วยจ้ะ กล้วยนี่คือกินได้ตลอดแล้วก็อร่อยที่สุดเลยนี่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  นั่นน่ะ นี่ กล้วยห่อจักบาทจ้า โอ้มีกล้วยต่างๆมีเนี่ย สดๆใหม่ๆ
ห่อละ 50ค่ะ
50โอ้โห นี่ของกินนะไม่เสียดายนะซื้อของกินแล้วถ้าซื้อผ้าห่มนี่แหมห่มได้ตลอดชีวิตเนี่ยเสียดายแต่ถ้าซื้อของกินนี่แบบ <laughs> อันนี้จักบาทจ้ะ
50
50แล้วเอาไป2ถุงนี่ของโปรดเลย เดี๋ยวเรากลับไปซื้อผ้าห่ม เอ้ยวันนี้หวยออกแม่ค้าบอกวันนี้หวยออกตอนกลางวันก็เงียบ
คนเนาะ ร้านค้าก็ปิดกันหมดแล้ว
อ๋อ
มาอยู่แต่กลับกันหมดแล้ว
อ๋อไปลุ้นหวยแม่ค้าบอกตอนกลางวันนะ
ลุ้นหวยบ่ถูกพากันกลับหมดแล้ว
มีเปิดอยู่แต่พอ หวยออกแล้วก็ไปลุ้นหวยแล้วก็ไม่ถูกก็พากันปิดกลับไปละ
ปิดกลับกันหมดแล
โอ้้
ว
Så skal jeg bare dra tilbake for noe liksom.
จ้ะแล้วเรากลับไปแล้วเราไปซื้อผ้าห่ม อุ้ยดูขนมเนี่ยมานะคะทุกคน มุกดาหารน่ะของดีของกินเขาเยอะแยะเลยเนี่ย แม่ค้าก็น่ารักทุกคนแล้วก็
มาช่วงกลางวันก็ ร้านค้าเปิดมันดูน่า
น่าคึกคืนเดี๋ยวเรามาต้อง
ค่ะ น่าเดินอยู่
จ้ะ
วันนี้หวยออก
นี่เรามาค่ำแล้วเรามาค่ำเพราะว่ามันตอนกลางวันมันร้อนมากไม่ไหว มาซื้อของในวันหวยออกก็อย่างนี้แหละจ้ะ <laughs> อุ้ยถูก3อย่าง100 4อย่าง100ถูกมากเลยขนมอ่ะนี่ชายรู้ไหมมันคืออะไรเนี่ย มัชเมลโล่
Det her? Ja, jeg spiste det.
เหมือนกันเนี่ย นะอันนั้นก็มัชเมล
Og, nei, de her syns jeg er god.
โล่นะ
De syns jeg er god.
มัชเมลโล่อ่ะ เห็นไหม
Mm. De her bruker jeg å kjøpe på Skjermøy.
นั่นไง มี คุณ vi er på
Marked.
market i มุกดาหาร
Mm.
Ja, mye billig.
Mm.
Mye billig ting.
Ja.
Ting og tang. ดูคนเดินเยอะ คนเดินเยอะ เดินเยอะเป็นไรปวดขาเหรอ หรือปวดเท้า ฮะ ปวดเท้า โอ้ คนเก่งแม่ คนเก่งแม่ เดี๋ยวกลับแล้วลูก เดี๋ยวกลับแล้ว ไม่ให้นั่งรอก็ไม่นั่ง จะเดินมาด้วย โอ้ย ลูกเองซื้อผ้านาโน ถูกมาก ผืนละ500 คือไปไว้ที่คอนโดที่พัทยา เพราะว่าผ้าห่มที่คอนโดไม่ค่อยจะชอบ แต่ก็ซื้อให้
Hva er det her for noe?
เหล้าไงลูก
Hva er det for noe?
เนี่ย ถ้าเอาหลอดไปเสียบผิดที่นะ เป็นอันนี้เลยนะนี่นะ
Hæ?
ฮะ
Ja.
อันนั้นเป็นเหล้าอุจากบาทนี่
Hva er
อุจากบาทนี่ ของขึ้นชื่อเหมือนกันนะ ถ้ามามุกดาหารเนี่ย เหล้าอุเหล้าไหเนี่ย อย่าเอาหลอดไปเสียบผิดนะ ลากันไปอย่าลืมอะไรลูก
กดไลค์ กดกระดิ่ง กด subscribe
กดซับตะไคร้ให้แม่ Nokeang และ
ไอ้แม่
ฉาย
Nokeang
และฉาย
และใช้
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ความเหนื่อยของเขาอะแต่เขาก็ทนนะทุกคน เดินไปทางวันนี้ก็พาเดินทั้งวันเนี่ย แล้วอากาศร้อนๆเขาก็ทนของเขานะ